พี่ครับวัวตัวนี้ได้มายังไงครับ
อ๋อพอดีมีเพื่อนเขาบอกว่าหมอ หมอลองมาดูวัวตัวนี้เขาว่ามีมีห้าขา ไอเราก็นึกแปลกใจเฮ้ยมันมีจริงเลยห้าขาเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ห้าสิบเจ็ดปีแล้วยังไม่เคยมีมีวัวห้าขาไม่เคยเห็นส่วนมากมีแล้วได้ข่าวออกมาตาม ตามอ่า อ่าตาม ยูทูบ ตามอะไรนะส่วนมากตุยหมด
อืม
อืมแต่ตัวนี้ตัวเป็นๆแล้วก็ มันเป็นวัวที่สมบูรณ์ แล้วก็เลยเพื่อนเขาเลยบอกว่าให้ให้หมอลองไปดูที่ หมอเอาหมอเอาไหมเขาจะไปเข้าโรงเชือด
อ๋อหมายถึงว่าวัวตัวนี้ก็
ผมก็เลยเท่ากับผมถ่ายชีวิตเข้ามา
อ๋อไปถ่ายจากโรงเชือดมา
ครับ
อืมราคาประมาณเท่าไหร่ครับที่ไปถ่าย
ตอนนี้ผมก็บอกตัวนี้นะตัวนี้ผมซื้อมาสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ครับ
ตอนนี้วัวอายุกี่กี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสี่ถึงห้าปีครับ
สี่ถึงห้าปีแล้ว
ครับ แล้วยังให้ลูกได้ทุกปีเห็นที่ข้อมูลออกมานะ
ก็ ออกลูกมากี่ตัวแล้วครับ ออกประมาณสี่ตัวแล้ว สายพันธุ์นี้
ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ไทยใหญ่
สายพันธุ์ไทยใหญ่
ครับ
อืม
จะเป็นสายพันธุ์ไทยใหญ่นะ เราจะเป็นวัว ใช่วัวไปที่นอกหรือแบบเป็นชาเล่หรือบามันอะไรพวกนี้จะจะเป็นวัวไทยใหญ่ต้นกำเนิดของวัวบ้านเรา ครับ
อืม
แล้วเป็นวัวที่กินเก่งสมบูรณ์ ผมมองเห็นแล้วเขากินเก่งจริง
อืม อ๋อ
กินอาหารเรา เอาตัวนี้จะเป็นสัตว์แล้วมั้งเนี่ย อุ้ย เป็นสัตว์สวยสิ ใส่ให้แฝดเลย เห็นตัวนี้เรียงอยู่
เออไปยืนนู่นนี่เดี๋ยวไปยืนตรงนู่น
เมื่อเมื่อปีที่แล้วแค่ยี่สิบเจ็ดเองปีนี้ยี่สิบแปด
สวยงาม
สวยงาม จะสวยจริงๆ ตัวนี้สวย ไอ้ที่ที่ติ่งออกมาก็เหมือนเหมือนเหมือนข้างหลังละ
มันจะออกมันจะออกหาซีบ้างวะเนี่ย
มีเอ้ยมีคนบอกห้าหนึ่งหนึ่ง
เนี่ย เราก็มาดูเฉยๆเดี๋ยวหญิงโสมอยากมาเที่ยว
ครับ ตอนที่ผมมานี่ก็
แสดงว่าชอบชอบถ่ายรูปปะเนี่ย
ข่าวเวิร์กพอยต์มาแล้วนะครับ พี่แกก็เป็นแอดมินของซูมระยองด้วยนะครับวันนี้ข่าวดังข่าวไว นะครับเนี่ยฮะที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังอยู่ณตอนนี้นะครับพี่แกก็บอกว่าเดี๋ยวส่งให้ทุกช่องเลยนะครับเวิร์กพอยต์ช่องแปดช่องอะไร เดี๋ยวพี่แกช่วย
สวยงามมาก
โปรโมทนะครับของแปลกนะฮะก็อยากให้มาเห็นนะครับตอนที่เขายังมีชีวิตตัวเป็นๆอยู่ครับผม แชร์ไปแล้วหนึ่งช็อต
<laughs> เอาก่อนเลย
หน้าตาสวยด้วยนะ
ถ้า วันที่มาเนี่ยผมอาบน้ำอย่างดี เราไม่ปิด ปิดน้ำกระจาย เป็นวัวไทยบ้านเราเนี่ยสวย
มาเร็วมาเร็ว
ถึงแล้วยังถึงแล้วมาเต้ เร็วเร็ว อ่าเดี๋ยว ทางโน้นอ่ะมันจะ เอออย่างนี้นะมันต้องมีทูบมีเทียนกันซะละมั้งเนี่ย
ไม่แน่นะ
อ่านี่แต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 ่ผมไม่รู้นะทำทำทีแรกผมว่าผมจะไปขายน้ำเอ๊ะเห็นบอกยี่สิบเปิดตรงนั้นนะมั้งผมจะขายน้ำตรงนั้นซะแล้ว
เดี๋ยว
มีแต่ผงอะ
เอาเลยสัมภาษณ์กับมันเลย
ไปครับ